สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ ที ที เอส Channel นะครับ อยู่กับเกม Ragnarok Origin นะครับ วันนี้ก็มีตัวเรียกอะไรกาชาใหม่ปะกาชาใหม่นะครับ ตอนแรกแบบ หลายคนรอคอยเจ้าชุดนี้นะครับ ชุดชุดแบบวิจิตรศิลป์นะนึกออกปะ คือ stat ของที่เซิร์ฟไต้หวันมันค่อนข้างดีครับ หลายคนรอคอยแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะว่ามัน <laughs> มันจริงไหม ก็คืออย่างที่เพื่อนๆรู้กันแหละครับว่า stat มันเปลี่ยนไปเยอะนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันว่า มันยังน่าซื้ออยู่ไหมหรือจำเป็นอยู่ไหมผมมาไล่ดูทีละอันแล้วกันมาดูหมวกก่อน หมวกยิงเท่อยู่นะ ก็สวยดีครับเป็นเหมือนแบบ รอดอฟ้า อ่า P ได้สิบหกนะครับ luck สาม Dex สาม P Attack สาม M Attack สามก็ ก็ใช้ได้ เออ มันก็ใช้ได้ครับ แต่ก็ไม่ได้แบบถึงขนาดต้องมีฮะดูชุดต่ออะชุด P Attack สาม M Attack เออเป็นชุดเกี่ยวพวก P Attack M Attack เนอะ Strength สาม Int สาม Dex สาม P Damage Reduct สาม ทำ damage ต่อ From Rate สองนะครับ ได้รับ damage จาก From Rate ลงอีกสอง แล้วก็ Move Speed สอง แล้วก็ซุก อ่า All Stat อีกสอง ก็ stat เหมือนดีนะ เหมือนใช้ได้ครับ แต่เน้นไปทาง From Rate นะฮะ กับ P Damage อ่า P Damage Reduction นะครับ โดนข้อกายภาพเบาลงนะ ต่อมาตัวหลังนะฮะ หลังก็ชุดเหมือน เอ่อ ตุ๊กตาเหรอ ซันนี่ดอนะครับ P Def สิบหก M Attack ยี่สิบห้า นะครับ Ignore สอง M Ignore M อีกสอง Global Cooldown สาม แล้วก็ข้างหลังบวก Move Speed อีกสองให้ผมบวก Speed เยอะจัง นี่เป็นเซตวิ่งไวเหรอครับเนี่ย อ่า ต่อมาแว่นนะครับ เป็นตัว P Def สิบหก นะครับ Strength สาม Int สาม Dex สาม From Rate อีกสาม ถ้าเซตนี้รวมตี From Rate ห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะเนี่ย คือผมดูไวๆมันกลายเป็นเซตวิ่งเนี่ย เซตวิ่งนะ กับเซตตี From Rate แต่ถามว่า Move Speed ชุด สองเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เยอะนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่า ถ้าเกิดเอาใส่ทำอาหารเนอะมันมีชุด ห้าเปอร์เซ็นต์อยู่ครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ในการใส่ที่ทำอาหารนะครับ เดี๋ยวเรา ผมขอลองดู From Rate หน่อยว่ามันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ มันต้องมีชุดเหรอครับ เอ่อ เป็น type Formless อืม ก็มีแค่ Lightword นะ มีแค่มาฟาร์ม Lightword แล้วก็ที่เหลือก็ไม่มีแล้วอะที่เหลือ Formless มันก็แบบนี่เป็นบอสครับนี่ก็เป็นบอสหมดเลย ก็สติงไง เออสติง อาจจะฟาร์มสติงได้อีกตัวหนึ่งครับ Lightword กับสติงฟาร์มได้นิดหน่อยฮะ แล้วก็โดนพวกนี้ตีเบาลง แท้งบัดดี้ไนท์ได้ครับ แต่บัดดี้ไนท์ก็คนที่ล่าส่วนมากก็จะเป็น <laughs> ส่วนมากคนที่ล่าก็จะเป็นนี่อยู่แล้วครับ พวกแก๊งแบบ สายเวทอยู่แล้วฮะ อืม พวกสายเวทนะ ถามว่าจำเป็นไหมผมมองว่าก็ ก็ยังเฉยๆนะ คือได้ข่าวว่า stat ของที่นู่นโหดกว่านี้เยอะนะครับ คือแบบมันจูงใจกว่านี้เนาะ อันนี้ก็ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ แต่ก็แล้วแต่คนนะ ยังไงก็ ใครจะเปิดก็ขอให้โชคดีนะ ใครไม่เปิดก็ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวขอลองหนึ่งอัน ออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟอันนึง ชิมลางก่อน ชิมลางก่อน เผื่อ work เผื่อ work โอเค ลาก่อน <laughs> กากาชาผมไม่ค่อยดีเลยทุกคนผมแย่จัดนะฮะยังไงก็ อ่ะประมาณนี้ทุกคนยังไงก็รีวิวมีอะไรค่อยป่ะเออเดี๋ยวขอขออภัยดูไม่ไม่ถ้วนถี่อ่ะอืมอันอื่นก็เฉยๆครับผมยังไม่ซื้อ <laughs> ผมยังไม่ซื้อทุกคนคือตอนนี้ไม่มีตังค์เติมอะอยากเติมมากแต่ไม่มีตังค์ว่ะจริงอะน่าเสียดายมากที่ผมจะไม่มีตังค์เติมโคตรเศร้า รับของแป๊บ นะครับยังไงก็ลองดูแล้วกันทุกคนตอนนี้คือบอกตรงๆว่าแพ็คของแรกมันเยอะมากจริงๆนะยังไงเราลองเลือกแล้วกันนะครับว่าที่เหมาะกับเรานั้นเราก็อย่าเติมเกมเยอะเกินไปจนแบบ ไม่มีเงินกินข้าวนะ <laughs> ผมดูไปดูมา recharge ผมแม่งโคตรเยอะเลยทุกคนนะไงก็เติมอย่างมีสตินะฮะนะผมก็ไปก่อนแล้วกันก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นไงผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยเวลาผมไลฟ์กับลงคลิปมันได้แจ้งเตือนสุดท้ายมีอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างทุกคนเจอกัน part หน้านะครับ บ๊ายบายฮะทุกคนนะ